เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ Tiger D4D ปี 47 นะครับ เครื่อง 2,500 นะครับ ตัว J นะครับ มือหมุน รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ คอกลงเล่มนะครับ ตู้ทึบลง ตู้ลงเล่มแล้วแหนบ เสริมลงเล่มแล้วนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันก่อนนะครับ คันนี้รถสวยมากเลยครับ เดี๋ยวเอาราคาไปก่อนแล้วกันครับ เอา 109,000นะครับ เครดิตปกติ ออกรถ 9,000 บาทนะครับ ติดแบล็คลิสต์ดาวน์ 30,000 นะครับ ผ่อนเพียง 2,600 บาทนะครับ 48 งวด ติดแบล็คลิสต์ถ้าดาวน์ 30,000 ถ้าเครดิตปกติผ่อนประมาณ 3,000 บาทนะครับ 48 งวด รถสวยนะครับคันนี้สนใจติดต่อดูรถได้นะครับ รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ 061-139-3135 นะครับ เครื่อง 2,500 นะครับ รถจดทะเบียนปี 47 นะครับ เครื่องยังแจ๋วๆอยู่นะครับ รถเจ้าของดูแลรักษาดีมากนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ น็อตฝากระโปรงเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์ 300,000 นะครับ ไมล์แท้นะครับ แอร์เย็นนะครับ ซีดีเดิมนะ ภาษี 68 นะครับ สีเดิมนะครับ ติดรถมา ยังเหลืออยู่ สวยสะอาดนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เล่มพร้อมชุดโอน 061 139 3135 ครับผม ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องนิ่ง